กำลังนั่งหลับเลย และมีคนมายืนเฝ้า ในบรรยากาศที่ฟ้าเป็นสีแดง หรือว่านี่คือพระจันทร์สีเลือดเอาเพื่อนหายไปไหนวะ เมื่อกี้เขากำลังจะมาขอนี่ไอเรียกว่าขอเป็นเพื่อน นะเมื่อกี้ผมมัวทำอะไรสักอย่างนี่แหละเพิ่งหันมาเจอ <laughs> ในบรรยากาศยามเย็นเช่นนี้เดี๋ยวก็มืดละ เรารีบไปหา อ๋อ อันนี้คือหาเพื่อนหรือว่าอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไงการเพิ่มเพื่อน หาตรงนี้นี่เอง ไม่ เรายังไม่หา เมื่อกี้เขาออกกันอยู่นี่เต็มเลยแหละ แต่เราไม่ได้แอดไว้ไง ก็ช่างเขานะฮะ ไปทำภารกิจต่อ เราต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงแท่นศักดิ์สิทธิ์มั้ง เนี่ยเขากำลังเดินไปกัน อ๋อไม่ใช่ อันนั้นเดินเข้าบ้าน เข้าบ้านไปละ <laughs> เข้าบ้านไปนอนปะเราไปหาทำงานเราดีกว่า หน้าที่ของเราคือจุดเทียนนะฮะ ไปหาจุดเทียน เนื่องจากว่าคนที่นี่เขาจุดเทียนไม่เป็น เราก็ต้องทำหน้าที่นี้แทนเขานะครับ ต้องเสียสละ ตอนนี้เราอยู่ถึงหน้าไหนแล้ววะ ท่านบูชาคืนกับช่วยคุณสามารถเดินทางต่ออ๋อนี่ไง นี่มีบริกรมาด้วย ขอบคุณนะครับ โอเค นั่ง นี่คือ teleport ใช่ไหมโอ้ teleport จริงด้วย ออกจากบ้านเดินทางต่อไปนะทุ่งหญ้าสักอย่างจำไม่ได้แล้วอ่านไม่ทัน เนี่ยตัวหนังสือมันชอบขึ้นมาแล้วแบบมันหายไปไวอ่ะ <laughs> ผมก็เลยอ่านไม่ทันไงนะ โอเค กดอะไรบินวะ เฮ้ยผมลืมกดอะไรบินอ่ะ
3 days later.
โอเคได้ละ กด spacebar <laughs> ลืมชึบชึบชึบ ลืมไงเมื่อกี้ ลืมจริงก็เนี่ย ปึ๊บ เหาะมา เหาะมา ลงจอด <laughs> เกือบแล้วกู <laughs> เอ้ยมีคนนั่งจะชึบ โอ้โหเมื่อกี้นี่แบบหาตั้งนานว่าเอ๊ะมันบินยังไงผมก็พยายามหาอยู่นะ อ่ะ จุดเทียนให้เขาเฮ้ยไปลนหลังเขาทำไมอ่ะลนหลังเขาเขาร้อนดิ อุ้ยสะดุ้งเลยเห็นไหม โอ้โหสะดุ้งโหยงเลยเมื่อกี้ เอาไปแล้วอ่ะ เป็นไงโอ้โหลวกหลังขอโทษครับ น้องเอาทนลนเตียด น้องเอาทน น้องเอาเทียนลนตูดอ่ะ <laughs> ขอโทษ ลนเตียดอะไรวะ แม่งเอ้ยลิ้นพัน น้องมันนุ่นแล้วอ่ะ ไม่ใช่น้องดิ เจ๊นะเจ๊ไอ ถ้าเรียกว่าอ้วนนี่เขาจะว่าผมแบบบูลลี่ไปเนี่ยไปได้ต่อ เขาส่องขึ้นไปด้านบนเหรอ ส่องทำไมอ่ะเจ๊ อ๋อนี่อ๋อ อยู่บนนี้ อ๋ออยู่บนนี้ กำลังเปิด ต้องจุดเทียนแล้ว โอเคจุดก็จุดวะ จุดเทียน ปึ๊บ แล้วก็ตื่นกลับมา
Wow.
เหมือนเขาเป็นคนทำความสะอาดไอ้ปราสาทอะไรอย่างงี้ป่ะ เหมือนเป็นแม่บ้านนะ กลับมาปุ๊บก็ไม่พักผ่อนเลยทำงานต่อเลยว่างั้นเถอะ จะตัวอะไรวะน่ะ อ๋อไม่ใช่ตัวเรือเหาะ ก็นึกว่าสัตว์ประหลาดอะไรแค่ก็เรือเหาะอ้าว สรุปใครเป็นใครกันเนี่ยวะเนี่ยทำไมเป็นสองคนวะ จึ๊บนะ โอเค ไฮ สวัสดีครับไปละ คนนั้นเขาจุดเทียนไปแล้ววะน่ะ โอเค แล้วเขาก็นั่งต่อเราก็ได้รับเทียนกลับคืนมา คนนั้นคือใครอ่ะ อ๋อ เฮ้ยจุดเทียนมา จุดเทียนเบ้า จุดไหมจุดเป้าจุดไม่จุดไม่จุดกระช่างแม่งกูไปละ ตั้งมันไว้แหละ <laughs> จึ๊บ เราต้อง อันนี้จุดจากอ๋อนี่จุดแล้วนี่ จึ๊บ มีสปิริตต้นหนึ่งด้านล่าง ตกบินไงล่ะ บิน อ้าวไม่บินวะ กลับกลายเป็นสไลด์เฉยไอ บินเป็นเปล่าลงทางอะไรมึงอ่ะไม่ใช่ เอาเดี๋ยว อ้าว เฮ้ยจะจุดเทียนนะโอ้ อุ้ย อะไรอะ นกกาโบยบิน สู่ลงรัง พวกเขาจะออกจากฮัง อุ้ยปลากระเบนเหรอ ปลากระเบนบนฟ้ามีด้วยหรือ แล้วมันคือตัวอะไรวะ นกเหรอ พวกนี้เป็นนกอยู่แต่ตัวไอ้เมื่อกี้คือตัวอะไร พญานกป่ะ ตัวใหญ่แต่มันไม่มีขามีแต่ปีก งง จุดเทียนไหมครับจุดนะโอเคจุดโอเคจุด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  โอเค add เพื่อน add มา นี่ love you มาจุดก่อนแซ่ไปซะละ ไป จึ๊บ เราต้องมาตรงนี้ใช่หรือไม่ จอด ว้าว สายพลังเปล่งแสง เพื่อรับแสงโอเค ชึบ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 โอ้โอ้สูงไปเปล่าสูงไปเปล่า ตรงไหนเราต้องไปชึบ อ๋อเต็ม5แล้วแล้วไงอ่ะกด R เพื่อ หลอมเทียน หลอม ทำไมอ่ะ อ๋อหลอมมันเต็มเพื่อกลายเป็น6อันนี้ ไปต่อ วะ ออกไปปราสาทนู่นนะ แล้วตอนนี้มันมีขึ้นให้อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนเป็นชมผีเสื้ออะไรอย่างงี้ป่ะ นี่ชมผีเสื้อ
Wow.
ไปต่อกัน มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ลานบินเดี๋ยวเนี่ย บิน ไปนู่นเลยนะ มันขึ้นยังไงนะ มันบังคับยังไงเนี่ย ถึงไหม โอ้ยหมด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  ตกแรงปีกหมดแล้วอะ มันสูงไปเปล่า หรือเป็นเพราะว่าปีกเรายังไม่ถึงเวลอะไรอย่างงี้ป่ะหมดจริงๆอะขึ้นไม่ถึงอะ ต้องขึ้นไปตามเมฆ ไต่ขึ้นตามเมฆใช่ใช่ใช่ ปึ๊บฉันคิดไม่ได้วะนี่ไง โอ้โหต้องไต่ขึ้นตามเมฆ แม่ เราก็ ไม่ได้สังเกตด้วย มาละ นี่คือทางขึ้นใช่หรือไม่ มาละ เป็นเสียงรับความสว่างไม่มีอะไรเข้ามาเลย มาสิครับไม่มาเลยรับเองก็ได้มา <laughs> ไม่มาดีนัก มืด มืด แล้วก็ cutscene ไม่ cut เว้ยไม่ cut เขาไม่ cut มาเดี๋ยวกูสั่ง cut เอง cut ไม่ใช่นะ เฮ้ย อะไรวะ เสียงตัวอะไรเมื่อกี้ อย่า jump scare กูนะ อ๋อเสียงฝีเท้าเตียงเดินเป็นเสียงสะท้อน นี่ไงจุดเทียน นะ สวย ดูอีกกองหนึ่งนี่ จุด สวย นะ จึ๊บ จุด สวยหมดยัง มีอีกไหมเอ่ย หมดยังหมดแล้วมั้ง หมดก็จุดสิครับ โอ้ร้อนร้อนร้อน อ้าวผู้อาวุโสตื่นขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ เราต้องทำอะไรต่อ ครับ นั่งลง teleport แล้วปะเนี่ย teleport ไปก็ไปวะมา ส่งไปไหนเอ่ย หรือว่าไม่ส่งวะแค่ชวนกูสวดมนต์ใช่ไหมเนี่ย โอเคจุดๆเงียบไว้เดี๋ยวหากูพูดเดียวอีก ตัวมันเริ่มเลย เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยหลับอยู่วะ จะบอกเราต้องสู้กับตัวเนี่ยอ๋อไม่ใช่ มันเป็นผู้อาวุโส <laughs> นึกว่าได้สู้ <laughs> ไฮ ได้แสงสว่างแล้วได้เทียนแล้ว ดีใจมากเลยได้พลังกลับมาแล้ว เป็นไงเงางามเดี๋ยวตกใจอะไร ร้อนเหรอ ดู อ้าว อย่าบอกนะว่าทำเทียนดับ อ๋อไม่ใช่ สร้างเป็นผีเสื้อ อ๋อจะชมยากลว่างั้นเถอะ โอเค แต่ก็สวยนะยอมรับ กล่องอะไรอ่ะอย่าโยนลงมานะ อ๋อเก็บแสงสว่าง <laughs> โอ้แตกไหมน่ะ เอาละจังหวะนี้เหมือนประตูจะเปิดแล้วนะฮะแสงเริ่มไหลเข้ามา ไหลมาเหมือนขี้จังหวะนี้เฮ้ยไม่ใช่ไหลเหมือน เรียกว่าไงน้ำตาเทียนโอ้โหเปรียบเทียบเป็นขี้ ทุเรศว่ะ ด่าตัวเองด้วย เอาใครมานั่งอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยลูกเต้าเราใครเนี่ย โอเคบ๊ายบายละ เหมือนเป็นน้ำเต้าอะไรสักอย่าง อะไรอ่ะ รับอะไรมา การแสดงของคุณมีเวล1แล้ว ลองใช้ในเมนูการแสดงออกเลยสิอ๋อมันเป็นทักทาย อัพได้ด้วย เนี่ย นี่ก็อัพไปเลยไหมอ่ะ โอ้มันใช้อัพได้ด้วยเว้ยเพิ่งรู้
ว้าว
สปิริต2/8เราช่วยมาได้แค่2เหรอ หรือว่าไงสิ2/8นี่ หลังไหล ไหลหลัง เป็นผีเสื้อเรืองแสง เด็กๆต่างชอบ เด็กๆต่างถูกใจ เพราะว่ามันคือแสงสว่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ตั้งแต่เกิดมาเอ้ยเพราะว่าพ่อกับแม่ จุดเทียนไม่เป็น กดค้างไว้เสียงดังย่า ลุมล้อมโอ้โห ส่งมาถึงฝั่งฝัน นี่ เป็นยังไง แล้วก็มาคัดซีน พอแห้งดื่มน้ำก่อน ด้านหน้าเป็นใครอ่ะ เมื่อกี้เราว่า2/8เราช่วยสำเร็จได้แค่2ตัวทับ8อ่ะ ช่วยให้หมดเลยรอบนี้ จุดไหม จุดไหม จุดเร็ว จุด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 กุดจุดก่อน จุดไหมอ่ะ อ้าวมาจุดนี้แทนละ โอเคช่วยกันช่วยกันเปลวไฟขจัดความมืด อะไรสักอย่างกูอ่านไม่ทันแล้วเนี่ยมึง จุดต่อจุดต่อ จุดไปเรื่อยนะจังหวะนี้ ไม่รู้ต้องจุดนานแค่ไหนเหมือนกันนะ โอเคเริ่มแล้วเริ่มแล้วจุดอีกเหมือนว่านี่มึงเหมือนว่าไอ้ต้นไอ้นี่มันจะเป็นความมืดที่กัดกินแบบพื้นอะไรพวกนี้ป่ะ ผมก็พยายามจุดเทียนอย่างเดียวเลย <laughs> หน้าที่คือจุดเทียนน่ะ รับ เน่ แล้วก็จุดเทียนเหมือนว่าจะมีอะไรสักอย่างคืออะไรอ่ะ ฮะ อ๋อทรงผม My God ขอดูหน้ามันดิ เฮ้ยหันมาหน่อยดิ หันมาหน่อย มันมีนี่มันแบบเหมือนเป็นที่แต่งตัวมีใบหน้าด้วย มีรองเท้า แล้วก็มีเสื้อผ้า ไปนู่นต่ออันนี้คืออะไรไม่รู้แฮะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจหลักของเราภารกิจหลักอยู่ตรงนู้น ไปโอ้โหไกลนะน่ะอ๋อไปด้านล่างก่อนนึกว่าไปตรงนู้นตกใจลงล่างใช่ไหมโอเค อะไรเขามีอะไรให้เปล่า ผู้เล่นคนนี้กำลังดูความทรงจำร่วมกันคุณอยากจะดูด้วยไหม ดู ไหมอ่ะ อ้าว เดี๋ยวกูไม่เห็น กูไม่เห็นโอเคพอละไป มันจะเสียเวลาไป ลุย ไปด้านล่างทางด้านล่างมันน่ากลัวจังวะ น่ากลัวจริงนะด้านล่าง ตรงนู้นตรงนู้น จึบจึบจึบ โอ้นี่ไง บรรยากาศน่ากลัวมากรู้ จึบ อย่า ผมบินไม่เก่งขอโทษด้วยนะถ้าใครดูแล้วแบบบอกว่าผมไอ้บินมั่วบินอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยครับผมเป็นอย่างนี้จริงผมบินไม่เก่งอ่ะ <laughs> ทักษะการบินผมก็มีประมาณนี้แหละมีเทียนให้จุดไหมอ่ะ นี่ไงเทียน จุดกันหรือยังจุดแล้วนี่ จุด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  รอ อันนี้จุดด้วย อ่าฮ่า มันจะให้นั่งอ่ะมันให้นั่งทำอะไรไม่รู้ งั้นเราก็นั่งไว้ก่อนนั่งก็นั่งวะ สวดมนต์ ว้าว เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราไม่นั่ง เออว่ะ เมื่อกี้เราไม่นั่งนี่ว่ะ เหมือนเราข้ามไอ้มาอะไรสักอย่างนี่ผมไม่รู้มันจะเป็นอะไรไปเลยเมื่อกี้ผมไม่นั่งมันจะเป็นอะไรไหมอ่ะ แต่ไอคอนแผนที่หรือกด M เพื่อเปิดแผนที่เมื่อโอเค ไปลุก ไปต่อ ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นเหมือนกับความมืดนะไอ้พวกดอกไม้พวกเนี้ย มันกำลังผุดขึ้นมาเลยเนี่ย เราก็ต้องทำลายมัน ลน เทียนลนร้อนนะที่มึงร้อนนะดิ ล้นให้ตายตายตาย ล้น ตายมึงตายเนี่ย รับผีเสื้อมา ไหนตรงไหนมันโผล่ขึ้นมา นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวใครมาสร้างอะไรวะเนี่ย ใครมาสร้าง มีเปลให้นอนด้วยเว้ย นอนได้ไหมเออนอนได้ เอ้า
Wow.
นอน <laughs> ลุกลุกลุกไม่เอาไม่เอาไม่นอนไม่นอน จะมานอนทำไมล่ะไอ้นี่ใหญ่เลยเนี่ยนี่ใหญ่เลย ร้อนร้อน ร้อนนะดิ สัมผัสเอาความร้อนมันเป็นยังไงสัมผัสเอา อย่าคิดเกิดมาไอ้พวกความมืดอันชั่วร้ายจงแหลกสลายไปเสีย ตาย ไหนมีไหม หมดแล้วมั้งนับวันยิ่งภารกิจเยอะขึ้นนะยิ่งงานเยอะขึ้นเนอะร้อน <laughs> เฮ้ย นับวันยิ่งงานเยอะ ตั้งมันหน้าที่ก็คือเปิดเพิ่มแสงสว่างกำจัดความมืด ออกไปจากทวีปนี้ โอ้โหกว่าจะจบนี่นานอยู่เนี่ย